ตอนนี้ผมก็ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะทุกคน ผมกำลังจะเดินทางกลับแล้ว เจ็ดสิบโลนะครับ รวมแล้วไปกลับวันนี้ร้อยสี่สิบ พักรถนิดนึงประมาณสิบกว่ายี่สิบนาที ก็จะไปต่อเลย ไม่พักนะครับผมคนไม่พักหรอก <coughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ถุงมือก็ใส่ยากนะครับ เอาละ ไปแล้ว ก็ร้อนมากๆนะครับ อยู่นี่ได้ไม่นานหรอก มันจะดับเลยว่ะทุกคน โอ้ ตอนนี้ผมร้อนมากนะ หาน้ำอะไรเย็นๆกินก่อน หาน้ำเย็นๆกิน ชื่นใจ อันนี้เป็นป้อมตำรวจเอ้ยไม่ใช่เป็นสอนอนะครับสอนอตำรวจเลย ก็มาบึงกาฬบ่อยนะครับ จะรู้หมดแล้วตรงไหนตำรวจเยอะตรงไหนไม่มีตำรวจ ก็เราก็อาศัยประสบการณ์เอานะครับ ของพวกนี้ ไม่งั้นเราก็ไม่รอดนะทุกคนเออ ของเขากำลังขายนะแต่เขายังไม่ขาย ขี่รถเล่นก่อน น้อยมองนะครับ ตบมือให้ด้วยโอ้โหน้อง พี่เฟี้ยวอยู่แล้วน้อง <laughs> เนี่ยมันเขาจะมีงงมีงานอะไรกันเยอะเนาะ คือมีงานบ่อยมากนะบึงกาฬเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีงานเยอะ งานบ่อยเนาะ บี เอ็ม บี เอ็ม ก็อยากได้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้ผม มีตังก่อนผู้ติดตามเยอะๆ เดี๋ยวซื้อ ซื้อ Lambo เมื่อกี้ยังจะบอกอยากได้ บี เอ็ม แต่จะซื้อ Lambo นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนหรอกเพราะว่าโอ้โหเสาไฟหัก ไม่ค่อยมีคนนะครับเพราะว่า เขายังไม่เลิกงานกัน เด็กน้อยก็เพิ่งจะเลิกเรียน ยังไม่ได้กลับบ้านไปเปลี่ยนชุดนะแต่ตอนเย็นแถวนี้นี่ เป็นชุมชนที่ แออัดเลยนะ แต่แออัดตรงที่มันเป็นตลาดนั่นแหละแต่ตรงนี้ก็ไม่มีหรอก มีจักรยานสวนไปมาอยู่เนี่ยโอ้โห อันนี้ก็ ตำรวจอีกด้วย ชานพักตำรวจอีก ตำรวจเยอะนะบึงกาฬน่ะ ใจไม่ถึงอย่ามาขับแถวนี้นะครับโดนได้เลยนะ พาแว้นชมเมืองนะครับ อันนี้ก็อยู่ อยู่บึงกาฬเนาะ ท่อเราอย่างดั้งเลยนะครับ เฮ้ยทุกคนเห็นไหม นี่เป็นชุมชุมชนนะฮะ โอ้โหอย่างดังเลยข้างหลังนี่น่าจะแบบหูสะเทือนเลย เพราะท่อมันออกข้างหลังไงทุกคน มันดังก้องมากเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหวกลับไปต้องเปลี่ยนท่อนะครับ ใส่วันเดียวนี่แหละ ไม่ใช่วันเดียวด้วยนะสองสามชั่วโมงเอง เพิ่งเปลี่ยนนะเปลี่ยนเสร็จผมก็จับรถออกมาเลย แล้วก็จะจะกลับไปเปลี่ยนแล้วเนี่ย โอ้ น้องน้องเขามองแล้ว เขาบอกบึงกาฬนี่ตำรวจโหดนะ ถ้าเขาเห็นหรือเขาได้ยินนะเขาจะขับตามเลยเว้ย แล้วเขาก็มาจี้ตูดข้างๆเราแล้วก็บอกจอด ถ้าใครไม่จอดใครหนีก็ ก็หนีได้ก็ดีหนีนะครับ <laughs> ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะสมัยแบบ เป็นเด็กกระโปกอ่ะ ตอนอายุประมาณสิบสี่สิบห้าแล้วครับมาเล่นบึงกาฬโอ้โห น้องพี่ไปส่งเปล่า <laughs> อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องอื่นละพูดถึงหญิงอย่างเดียวเลย เนี่ยทุกคนสาวเขาเยอะนะ เดี๋ยวให้มองเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาขี่ดูอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหม โอ้โห สดใสทั้งนั้นเลยนะครับผมใสๆ เห็นไหมรถรถท่อดังก็อย่างเงี้ยก็ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือเขาก็หันมามองเราก็ได้เห็นหน้าเขาไงเออถ้าเกิดเขาไม่หันมามองเขาไม่เราไม่เห็นหน้าเขานะทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าข้างหน้าจะมีด่านตรวจหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันชุมจังเลย แต่มันรถมันติดชุมกันจังเลย อย่าบอกนะว่ามีด่านสวยแล้วฉัน โอ้สาวน้อย สาวน้อยสาวใหญ่ เนี่ยรถนักเรียนเยอะมากนะทุกคน เด็กน้อยทั้งนั้นเลยนะครับ คนขับ ตำรวจนะทุกคน เราต้องคอยไป น้องเขาเบรก น้องเขาเบรกทุกคน ตำรวจขึ้นรถแล้วทุกคนเขาจะไล่เราหรือเปล่า <laughs> ตำรวจไปแล้วโดน เฮ้ยเย็ดเข้ มาไล่ไล่เราเนี่ยไม่ไหวนะ อ่าติดก็ได้ครับอย่างนี้ติดติดชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะมีทั้งครูทั้งอะไรเราก็มองไป เออจริงๆก็ไม่ได้นะแต่ว่า ก็อยากติดเนาะอยากติดนะ มันก็สาวนะครับ นี่ก็โอ้โห ชอบมากเลยบรรยากาศแบบเนี้ย ชอบมากบรรยากาศแบบมามองคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนเยอะๆแล้วมามอง เออ ผมก็จะขับไปมองไปอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะอันตรายหน่อยนะพี่ๆข้างหลังก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ เขามองกันเต็มเลยว่ะไม่มีอะไรนะไม่ได้เท่นะแต่ท่อดัง เออ ไปทุกคนผมจะกลับบ้านแล้ว ซัดซะหน่อยเจ็ดสิบโล ดึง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 โอ้ หัวจะทิ่มเลยขับอย่างนี้ไม่ไหว แดดส่องตานี่โคตรร้อนเลยทุกคน ขนาดชิวดำนะ หมวกชิวดำเนี่ย เนี่ยส่องตาอย่างเงี้ยยังร้อนหน้าเลย ร้อนเข้ามาในในตาเลย ทุกคนอาจจะ ไม่ค่อยเห็นผมลงคลิปนะ เพราะว่าช่วงหลังๆวันนี้ผมไม่ค่อยลงคลิป เพราะว่าผมไม่ ผมไม่ค่อยอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ ผมไปติดรถยนต์แล้วช่วงนี้ <laughs> เออ มันสบายกว่ากันทุกคน ผมแนะนำเลยนะ ใคร ใครที่จะซื้อรถพวกนี้ควรจะมีรถยนต์ด้วยนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ ตากแดดร้อน บางทีเราร้อนเนาะ เราก็อยากจะขี่รถยนต์ อย่างผมเนี่ยผมมี ทั้งรถยนต์ ทั้งมอเตอร์ไซค์ ส่วนมาก ผมก็ขี่รถยนต์ไปไหนมาไหนเนาะ แล้ว คือมอไซค์เนี่ยมันมันเท่ ในในความคิดของใครหลายๆคนเนาะ ในคนที่ยังไม่มีอ่ะก็คิดว่ามันเท่เนาะ ไอเด็กที่เพิ่ง เกิดใหม่ หรืออย่างผมนี่แหละ เออเมื่อก่อนผมไม่มีผมก็คิดว่ามันเท่ แต่ทุกวันนี้เนี่ยคือเรามาขับเนี่ยมันไม่ได้เท่เลยนะ มันร้อนมากเลยนะทุกคน เออ นั่นแหละ มัน มันแล้วแต่คนแล้วกัน แต่ผมว่าผมผมขับรถยนต์ ดีกว่านะสำหรับผมผมชอบขับรถยนต์ แต่ อาร์ หก ก็ขับเวลาอยากขี่ คือ หลังหลายคนอาจจะบอกว่าเออแล้วถ้าเกิดชอบขับรถยนต์ทำไมไม่ขายแล้วไปขับรถยนต์ใช่ไหมคือบางครั้งเนี่ยทุกคนมันก็มี feel แบบเราอยากจะเออเราเราอยากขับมอเตอร์ไซค์เนาะเป็นรถในฝันของเราเมื่อตอนเด็กๆเราจะขี่ เวลาที่มันไม่มีจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมเคยขายรถไปผมมี แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้าใช่ไหม แล้วผมก็ขายพอผมขายแหละแล้วผม พอพอช่วงที่มันไม่มีอ่ะช่วงช่วงระหว่างที่ก่อนผมจะมาซื้อ อาร์ หก แล้วตอนนั้นผมขาย แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้าไปใช่ไหมผมยังไม่มีรถ มอไซค์ขับแล้วมันเป็นอะไรที่แบบไปไหนก็ต้องเอาแต่รถยนต์ไป แล้วอยากขับมอไซค์ ก็ไม่ได้ขับนะทุกคนมันมันก็ มีไว้ดีกว่าส่วนตัวผมคิดอย่างนั้น เรามีไว้เนี่ย เวลาที่อยากขับก็เอาขับออกมาได้เลยมันดีกว่า ไม่ใช่แบบเวลามีแล้วเออไม่มีแล้วแบบอยากขับแต่ไม่มีอ่ะ โหมันแย่มาก แล้วผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ลำบากหรือว่าขัดสนเรื่องเงินด้วยนะ ผมก็เลยเอาไว้ได้ รถยนต์ผมก็ไม่มีงวดนะรถผมไม่มีงวดนะทุกคน เออผม ซื้อสด เพราะฉะนั้นผมจะจอดไว้เฉยๆมันก็ไม่เป็นไรไง แต่บางคนอ่ะ อาจจะต้องเอามาใช้งาน เอามา ขับ ไปธุระใช่ไหมล่ะ ก็ อาร์ หก มันเปลืองนะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรนะแต่ว่า ผมแนะนำว่าถ้าจะเอ่อ จะเดินทางไปไหนมาไหนอ่ะ ขับรถยนต์หรือไม่ก็พวก รถที่ซีซีต่ำนิดนึงอ่ะมันจะประหยัด มันดีกว่านะไอ อาร์ หก มันเปลืองมากแม้กระทั่งผมนะ เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอีกเออ <laughs> ไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งผมเนี่ยมีรายได้พอประมาณหนึ่งนะ เรียกว่าพอประมาณหนึ่งแล้วกันก็ มากกว่าคน คนธรรมดาน่ะ ผมยังรู้สึกว่า มันมันกินจุเลยนะ อาร์ หก อ่ะ ทั้งค่าแต่งอย่างที่ผมบอกไปว่าอ่าค่า service ผมเดือนนี้เนี่ยเดือนเดียวนะผมโดนไป สองหมื่นเก้าพัน ทั้งยาง น้ำมันเครื่องแล้วก็ อะไรอีกอะ หัวเทียนคอยหัวเทียนแล้วก็กรองอะไรพวกเนี้ยผมโดนไปเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน ทุกคน คือถ้าใครที่แบบ ไม่ไม่ไม่มีกำลังทรัพย์จริงๆมันไม่ไหวเลยนะจ่ายเดือนเดียว สองหมื่นเก้าพัน อ่ะ อย่างผมนี่ก็ไม่ ไม่เป็นไรไงผมไหวอยู่ แต่ผมลองคิดดูถ้าเกิดเป็นผมที่ เงินเงินเดือนแค่หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยสามหมื่นอย่างเงี้ย เงินเดือนสามหมื่นอย่างเงี้ยแล้วผมต้อง อาจจะต้องผ่อนมันไปด้วยผ่อนมันก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดพันนะ อาร์ หก อ่ะ เออ ทีนี้ก็ อาจตีไปหมื่นหนึ่งเนาะค่าน้ำมันค่าอะไรด้วยก็หมดไปก็เหลือเงินสองหมื่นใช่ไหมสองหมื่นนี่ก็ต้องกินต้องใช้อีก แล้วพอถึงช่วง service อาจจะยางหมดน้ำมันเครื่องต้องเปลี่ยนโซ่สเตอร์อาจจะหมด หรือหัวเทียนหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานานะครับ โดนทีนึงนี่สองหมื่นหมื่นสองหมื่นอ่ะอย่างต่ำต้องมีหมื่นอ่ะ ผมคิดว่ามันผมไม่ไหวนะถ้าผมเงินเดือนเงินเดือนแค่สองสามหมื่นอ่ะผมไม่ไหวนะ ผมไม่สามารถที่จะมีเจ้า อาร์ หก นี้ได้เลย อันนี้ผมก็บอกใน feel feel ความรู้สึกของตัวเองนะว่า เฮ้ยถ้าผมแบบ ทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่ไหวจริงผมไม่ไหวผมแนะนำ ใครก็แล้วแต่นะที่จะถามผมหรือ คนที่เอ่อคนที่เคยถามผมนะ ผมแนะนำเขาตลอดหรือคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำว่า ถ้าคุณแบบไม่ได้มีเงินสามหมื่นขึ้นสี่หมื่น เงินเดือนนะนะ คุณอย่าไปคิดว่ามันไหวนะ อาร์ หก อ่ะมันแพงเอาเรื่องอยู่นะ คืออะไรแต่ละชิ้นเนี่ยผมจะบอกให้นะครับ เป็นอะไรที่แพงมากอย่างกระจกเนี่ย กระจกผมแตกกระจกข้างซ้ายเนี่ยผมแตก คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมไปเบิกศูนย์มาเท่าไหร่ ผมไม่ทายเลยเนี่ย กระจกข้างเดียวนะข้างเดียว หกพันนะครับห้าพันห้า ห้าพันหกนี่แหละรวมค่าส่งด้วยนะครับ รวมแล้วหกพันนะกระจกข้างเดียวถ้าสองข้างอ่ะเซลล์เขาบอกอ่าช่างอ่ะช่างที่อยู่ศูนย์อ่ะเขาบอกว่า สองข้างอ่ะหมื่นสอง เนี่ยแค่กระจกนะครับ หรือคุณอาจจะบอกว่าใส่กระจกแต่งอันนั้นก็ได้แต่ถ้าเป็นชิ้นอื่นนะที่ไม่ใช่กระจก อ่ะอย่างยางอย่างเงี้ยยางคุณหมดอย่างเงี้ยคุณก็ต้องต้องเปลี่ยนใช่ไหม เส้นหนึ่งอ่ะยางหลังนะแปดพันคอนติที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยแปดพันหกยางหลังเส้นเดียวนะ ยางหน้าด้วยเนี่ยยางหน้าอีกห้าพันเจ็ดรวมกันหมื่นสี่สี่หมื่นสี่สามร้อย เนี่ยมันเปลืองมากนะเปลี่ยนยางทีหนึ่งอ่ะ คุณก็ลองคิดดูนะครับว่า ไหวหรือเปล่า อันนี้พูดถึงคนที่ จะจะเล่น Bigbike นะเล่น อาร์ หก อาจจะไม่ใช่ อาร์ หก ก็ได้อาจจะเป็นตัวอื่น ตัวอื่นก็ อาจจะเป็น แซด เอ็กซ์ หก อะไรอย่างเงี้ยราคามันก็ไล่ๆกันอยู่แล้วนะครับของแต่งของ service อะไรมันก็แพงประมาณนี้แหละยางนี่ก็มีหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นกว่าเลยแหละถ้าเปลี่ยนอ่ะ น้ำมันเครื่องรอบหนึ่งอ่ะ อ่าผมใช้เป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อย ขวดกระปุกละห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ห้าร้อยกว่าบาทแล้วต้องใช้สามกระปุกนะ อาร์ หก อ่ะ มันต้องใช้สามกระปุกซึ่งมันก็เอาเรื่องอยู่นะสามกระปุกห้าร้อยสามกระปุกก็พันห้าใช่ไหมแล้วก็มีกรองอากาศไอ้กรองน้ำมันเครื่องอีกสองร้อยกว่าบาท ของแท้นะครับ ถ้าของก๊อปก็ร้อยกว่าบาทก็แล้วแต่คนจะใส่ รู้สึกว่าเสียงดังมากเลยอันนี้ผมพูดถึงเรื่อง service รถนะ พูดถึงอะไรอะผมผมไม่รู้ผมพูดอะไรแต่ว่าผมพูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> ก็เป็นว่าฟังได้จับใจความเอาแล้วกันนะว่าผมจะสื่ออะไร ผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะสื่ออะไรแต่ว่าผมจะสื่อว่า เห็นไหมเวฟเขามีคนซ้อนนะแต่ อาร์ หก เราไม่มี <laughs> แต่ไม่สนใจนะครับ มันจะเบิ้ลทำไมเนี่ย